สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ครูเกณฑ์นะคะ พิมพ์ประภาเจอแก้วค่ะ
ค่ะครูกันนะคะ คัญยุบลคงสมเรื่องค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเจอกับครูเกณฑ์และครูกันนะคะสำหรับช่วงพิเศษเกี่ยวกับรายการโควต้าการรับการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณของเรานะคะ ซึ่งสำหรับครูเกณฑ์นะคะ แล้วก็ครูกันนะคะ ก็จะเป็นคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุนทรียภาพและทักษะชีวิตนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลายๆท่านเองผู้ปกครองเองหรือนักเรียนเองเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะ ไม่เคยได้ยินชื่อกลุ่มสาระการเรียนรู้แบบนี้มาก่อนนะคะ ซึ่งสำหรับพวกเราสองคนเองนะคะ ก็จะเป็นคุณครูที่รับผิดชอบสอนนะคะ อย่างเช่นครูเกณฑ์เองเนี่ยก็จะรับผิดชอบสอนในรายวิชาศิลปะทัศนศิลป์ค่ะ
ค่ะในส่วนของครูกันนะคะ จะรับผิดชอบสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ
ค่ะก็นะคะในกลุ่มสาระของเรานะคะ ก็จะมีการรวมระหว่างเนื้อหาวิชาของศิลปะนะคะ แล้วก็เนื้อหาวิชาของสุขศึกษาและก็พละศึกษานะคะ
สุข พละศึกษา
แล้วก็รวมวิชาการงานอาชีพเข้ามาอยู่ในกลุ่มสาระเดียวกันนะคะ เลยตั้งชื่อใหม่เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุนทรียภาพและทักษะชีวิตนั่นเองค่ะค่ะ
สุนทรียภาพและทักษะชีวิตค่ะ
ก็แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่กล่าวไปก็เราสองคนนะคะครูเกณฑ์แล้วก็ครูกันนะคะ ก็จะมาแนะนำโควต้า สอบเข้าเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณของเรานะคะ ในโควต้าด้านกีฬาดนตรีนะคะ แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ซึ่งสำหรับโควต้าของเรานะคะเปิดรับนักเรียนทั้งหมดเนี่ยสี่คนเลยด้วยกันนะคะ จะแบ่งเป็นน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยสองคนนะคะ แล้วก็น้องๆชั้น
มัธยมศึกษาปีที่สี่จำนวนอีกสองคนค่ะ
อ่าอีก สองคนนั่นเองค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าคุณสมบัติของนักเรียนเนี่ยที่จะเข้า มาสอบโควต้า ทางด้านกีฬาดนตรีศิลปะหรือว่า
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมเนี่ยนะคะน้องๆเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะคะ โดยอย่างแรกเลยนะคะที่ทุกคน รู้อยู่แล้วนะคะก็คือคุณสมบัติโดยทั่วไปในเรื่องของผลการเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะการผลการเรียนของน้องๆเนี่ยจะต้องเป็นผลการเรียนเฉลี่ย ในระหว่างมป สี่ ถึงป ห้า นะคะ แล้วก็สำหรับน้องมัธยมก็ตั้งแต่
มหนึ่งถึงมสอง
มหนึ่ง ถึงม อ่าม หนึ่ง ถึงม สอง นั่นเองนะคะ โดยผลการเรียนเฉลี่ยทุกรายวิชาของน้องๆเนี่ยค่ะจะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็
ที่สำคัญเลย
จะมีพิเศษนิดนึง
ก็คือในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและก็วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานจะต้องมีเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สองจุดห้าศูนย์นั่นเองค่ะ
ห้าศูนย์อ่าใช่ค่ะโอ้ยแค่เกณฑ์ข้อที่หนึ่งเนี่ยครูมั่นใจเลยว่าน้องๆหลายคนนะคะ จะต้องผ่านเข้ามาได้อย่างง่าย ๆเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนถัดไปนะคะ เราจะมาดูในคุณสมบัติทั่วไปของโควต้าในแต่ละด้าน เพราะว่าในโควต้าที่กลุ่มสาระของเราเองเนี่ยเปิดรับสมัครนะคะ มันจะรวมทั้งโควต้าของดนตรี กีฬา
ศิลปะ
ศิลปะนะคะแล้วก็ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันค่ะโดยเราจะเริ่มจากคุณสมบัติของครูกันก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเราให้ดู
วัฒนธรรม ได้ค่ะ
ในส่วนของกีฬานะคะเผื่อน้องๆหลายคนสนใจ
ในส่วนของกีฬานะคะก็คือจะรับทุกประเภทกีฬาเลยค่ะไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกีฬาฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลหรือว่าแบดมินตันหรือแม้กระทั่งกีฬา
ว่ายน้ำได้ไหมคะครูกันอ่าว่ายน้ำ
ว่ายน้ำได้เพราะครูเกณฑ์เคยไปเป็นผู้รับผิดชอบแล้วใช่ไหม
อ่าเคยไป
ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของการปั่นจักรยานก็ได้ค่ะในส่วนของตรงนี้และที่สำคัญเลยในส่วนของโควต้านักกีฬาก็คือเหมือนกันเลยกับที่น้องๆได้รู้กันเลยก็คือน้องจะต้องมีการแข่งขันเข้าระดับจังหวัด
ไปชม อ่า
ระดับภาคหรือว่าได้รับเหรียญรางวัลระดับประเทศมานั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆนะคะกีฬาเรารับทุกประเภท
ประเภทกีฬา
ทุกชนิดกีฬาเลยนะคะที่เป็นความสามารถของตัวน้องๆนักเรียนเองนะคะเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกังวลว่า แม่บอกผมว่ายน้ำผมจะเข้าได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณของเรานะคะเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนนะคะที่มีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับกีฬาเนี่ยทุกประเภทหรือทุกชนิดกีฬาเลยนะคะสามารถมาลองทดสอบสมัครนะคะเข้าทางด้านโควต้าความสามารถพิเศษกีฬาได้เลย
กีฬา นักกีฬาได้เลยค่ะ
ค่ะก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนทางด้านโควต้าทางด้าน ศิลปะนะคะศิลปะในส่วนนี้นะคะครูเกณฑ์ขอรวบเลยแล้วกันไม่ว่าจะเป็นศิลปะทัศนศิลป์นะคะน้องๆที่มีความสามารถทางด้านของการวาดภาพนะคะการหรือศิลปะนาฏศิลป์นะคะการแสดงก็ได้หมดเลยนะคะและอีกประการหนึ่งก็คือศิลปะดนตรีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในหมวดหมู่ของศิลปะเองแบ่งออกเป็นสามสาระวิชาเลยนะคะทัศนศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์น้องๆบอกว่าแม่โอ้ยปีนี้หนูวาดรูปสวยหนูไปสมัครโรงเรียนสาธิตได้ไหมเนี่ยอ่ะเราบอกเลยได้ไหมคะครูกัน อ่าได้นะคะ
ได้ค่ะ ครูเกณฑ์แล้วคะถ้าสมมติว่าเป็นดนตรีไทยได้ไหมคะ
อ่าดนตรีไทยเราก็รับค่ะล่าสุดอ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทดนตรีไหนดนตรีสากลดนตรีไทยหรืออะไรนะคะที่เกี่ยวข้องทางด้านดนตรีหรือนาฏศิลป์นะคะรำวงมาตรฐานเอ่ยรำมโนราเอ่ยหนังตะลุงก็ได้นะคะก็จัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะคะรวมถึงในส่วนนี้นะคะนักเรียนจะต้องใช้เกณฑ์อะไรในการยื่นมาบ้างนะคะนอกจากผลการเรียนแล้วนักเรียนจะต้องมีความสามารถหนึ่งเลยนักเรียนจะต้องมีผลหรือรางวัลทางด้านการแข่งขันแน่นอนนะคะไม่ว่าจะวาดภาพ
โอเคค่ะ
การรำหรือแม้กระทั่งดนตรีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือการที่ตัวนักเรียนเองนะคะเราจะพยายามคัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถจริงๆนะคะไม่ใช่นักเรียนที่ไปฝึกซ้อมมาเพื่อการสอบเข้าโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าหนูจะมีความสามารถด้านใดที่ครูเกลครูกันได้กล่าวไปเนี่ยก็คือหนูสามารถเลือกที่จะมาสมัครรอบโควต้าโรงเรียนสาธิตได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เราจะมีโอกาส เพิ่มมากขึ้นนิดนึงก็คือหนูจะต้องมีรางวัลติดตัวมาด้วยนะคะซึ่งนั่นหมายถึงว่า คุณครูเองจะได้เห็นถึงศักยภาพเบื้องต้นของเรานะคะว่าเราเนี่ยเอ้ยมีศักยภาพในการที่จะสามารถมาดำเนินการผ่านกระบวนการโควต้านี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟัง รูปแบบนะคะหรือว่า เกณฑ์ที่ทางเรียนกำหนดนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการเรียนหรือการรับรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูน่าสนใจมากเลยค่ะการไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ดูยากเกินไปสำหรับน้องๆนักเรียนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่
ผลรางวัล ยากเกินไปใจค่ะ
อ่ามันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะหลายคนจะถามเราเข้ามาว่าสมมติว่าเราไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ในการที่จะมาสอบไหม
เข้าศึกษา
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนนี้นะคะมัน เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งนะคะนักเรียนก็ยังสามารถที่จะลองทดสอบหรือสมัครเข้ามาในรอบของโควต้าความสามารถพิเศษที่เราทั้งสองคนได้กล่าวไปได้นะคะค่ะทีนี้ก็ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของหลักฐานที่จะใช้ในการสมัครเข้าในโควต้านะคะ ก็จะมีหลักฐานอะไรบ้างคะครูกัน
ในส่วนของหลักฐานนะคะก็คือจะมีในส่วนของแฟ้มสะสมผลงานน้องๆเนี่ยสามารถที่จะส่งได้ที่โรงเรียนเองหรือว่าจะสามารถส่งได้ทางไปรษณีย์ได้ด้วยนะคะครูเกณฑ์แล้วเขาต้องรับสมัครส่งกับส่งหลักฐานวันไหนคะ
ค่ะโดยส่วนตรงนี้นะคะ ระยะเวลาในการเปิดรับสมัครนะคะนักเรียนจะสามารถเริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะไปจนถึง
สิบหกพฤศจิกายนค่ะ
อ่าสิบหก พฤศจิกายนนะคะน้องๆจะมีเวลาทั้งหมด เกือบหนึ่งเดือนเต็มเลยนะคะในการที่จะสมัครรอบโควต้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณของเราค่ะแล้วก็ในส่วนหลักฐานการสมัครอื่นๆนะคะก็จะเป็นในส่วนของระเบียบ แสดงผลการเรียนนะคะหรือว่าใบพพหนึ่งของนักเรียนนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีพวกเอกสารทำเนาทะเบียนบ้านนะคะหรือว่าสำเนาบัตรประชาชนนะคะแล้วก็แฟ้มสะสมผลงานที่ครูการกล่าวไปนะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆหรือ การติดตามช่องทางเกี่ยวกับการสมัครในรอบโควต้านะคะของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยทักษิณของเรานะคะก็ยังสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางอีกหลายๆช่องทางเลยใช่ไหมคะครูกันอย่างเช่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะครูเกณฑ์กับครูการเองก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกับน้องๆนักเรียนนะคะที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยทักษิณแห่งนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะยังมีเวลาค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ